แผ่วเพลงลามีนาคม ลมรำเพย เกินจะเอ่ยเคยครุ่นคิด สักนิด หนึ่ง ฤดูหนาว เราล่วงห่วงคำหนึ่ง ร้อนแรงลามาถึง รำพึงรำพัน แดดเช้าเก่าแก่ ในแง่งาม ในน้ำลำไหล ทางไต่ฝัน วิปโยคโลกร่วง ดวงตะวัน หม่นหมอกควัน กลุ่นกระจายละลาย ทาง จิบน้ำใจ ใครบางคน บนทางเที่ยว เพียงเศษเสี้ยวก็เกี่ยวรัก มาหักล้าง เช้าชื่นหมอกดอกราตรี เริ่มสีจาง กลุ่นหอมกลิ่น แก้วบางบางจำฝัง ใจ เฝ้าคิดเขียนเพลงรักสักเพลงหนึ่ง ระบุถึงซึ่งรักเรา เก่าไปไหม บางท่อนถ้อยร้อยวลีศรีวิไล ฉันจำได้ ใครสักคน ขับทุ้มลำ แผ่วเพลงลามีนาคม ลมหยอกฝน ฉันขึ้นต้น บทกลอนตอนหัวค่ำ บางอาจเหมือนเพลงลาวาทกรรม จดแล้วจำ คำบางคำ ใครบางคน แผ่วเพลงลามีนาคม ลมลำเพย เกินจะเอ่ยเคยครุ่นคิด สักนิด หนึ่ง ฤดูหนาว เราล่วงห่วงคำหนึ่ง ร้อนแรงลามาถึง รำพึงรำพัน แดดเช้าเก่าแก่ ในแง่งาม ใน น้ำลำไหล ทางไต่ฝัน วิปโยคโลกลวง ดวงตะวัน หม่นหมอกควันกรุ่นกระจายละลาย ทาง จิบน้ำใจ ใครบางคน บนทางเที่ยว เพียงเศษเสี้ยวก็เกี่ยวรัก มาหักล้าง เช้าชื่นหมอกดอกราตรีเริ่มสี จาง กลุ่นหอมกลิ่น แก้วบางบางจำฝัง ใจ เฝ้าคิดเขียนเพลงรักสักเพลงหนึ่ง ระบุถึงซึ่งรักเรา เก่าไปไหม บางท่อนถ้อยร้อยวลี ศรีวิไล ฉันจำได้ใครสักคน ขับทุ้มลำ แผ่วเพลงลามีนาคม ลมหยอกฝน ฉันขึ้นต้น บทกลอนตอนหัวค่ำ บางอาจเหมือนเพลงลาวาทกรรม จดแล้วจำ คำบางคำ ใครบางคน